สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศการเกี่ยวข้าวที่นาของช่องพอใจอินไทยแลนด์อีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งที่ตรงนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้านตะคร้อ ตำบลแกใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้กำลังถ่ายข้าวลงรถดัมนะครับ บรรยากาศกลางทุ่งนาเลยนะครับ วันนี้แดดค่อนข้างดีนะครับ หลังจากเมื่อวานนัดกันมาเกี่ยวเมื่อวานนะครับ แต่ว่าฝนตกปรอยๆ นะครับ จนไม่สามารถที่จะมาเกี่ยวกันได้นะครับ วันนี้มาเกี่ยวในวันที่แดดค่อนข้างดีมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ นี่ก็คือทุ่งนาที่จะทำการเกี่ยวในวันนี้นะครับ โดยใช้รถเกี่ยวนะครับ เริ่มแล้วนะครับ สำหรับนายหน้าที่มาติดต่อเป็นคนบ้านจมกนะครับ บ้านจมกก็อยู่ใกล้ๆ กับหมู่บ้านของช่องพอใจอินไทยแลนด์นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆ กันนะครับ ปีนี้ข้าวค่อนข้างที่จะสวยนิดนึงนะครับ สวยกว่าทุกปี ปกติปีก่อนๆ ที่เคยเกี่ยวก็มีแต่ต้นหญ้า มีแต่ต้นวัชพืชนะครับ สำหรับปีนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับแปลงนี้ ซึ่งก็ทำให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย 10 ปีนะครับ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยปีหนึ่งนะครับ สำหรับชาวนานะครับ ฝนแล้งก็ไม่ได้ น้ำท่วมมากก็ไม่ได้นะครับ ปีนี้น้ำพอดีนะครับ แท็กเตอร์ตีนมาขั้นบ่
បាទ แท็กនៅវាតត្រោះត្រោះហើយបង
อ๋อ
ច្រូតខនអ៊ំនៅខនសាយ សាយគេច្រូតអា 3 ไร่គេត្រូត
ចាំឲ្យแท็กមកអាត់ចាំមកឲ្យប៉ុណ្ណា
ครับผม แต่ไป อันนี้คือตาក្រៀមគិនเลย มาจม
នោះហើយ
โอ้ មានតែហាំលីកកង់เลย
នោះហើយ អានេះហៅថាក្រៀមក្រិន បើទឺបាន
អានេះឃើញក្រៀម ចុះមានតែ អូ មានតែហាំលីកកង់ លីកកង់
ស៊ីតធ្វើការบ่
នោះហើយបាទ នោះគេច្រូតខនផាន់នោះ
อ๋อ
គេមកតាមនេះ បានដាក់ស្រូវហើយ ឆ្នាំនេះតែគេមកលីតាម
អូ អុយ គេមកដកស្រូវ គីស
មានរថនោះបង គេជូនអារថនោះគេវិញហើយ
អូ
នោះតារថកេងគេ តាទីធ្វើរថកេង
អាស៊ីទិញរថកេង
នោះ
កម្ម
គេទៅបាន។
นี่ก็เกี่ยวเต็มอุ้มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง มาเพื่อที่จะรอรถ ขนข้าวนะครับ สำหรับนาแปลงนี้ปีนี้น้ำค่อนข้างพอดีนะครับ ถ้า ดูแล้วน้ำเนี่ยค่อนข้างพอดีไม่มากไม่น้อย ทำให้ผลผลิต พอได้นะครับสำหรับปีนี้ การเกี่ยวในวันนี้ก็ถือโอเคนะครับ สำหรับ คนเกี่ยวในวันนี้ก็ถือว่าโอเค ใจเย็น เกี่ยวให้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ รถเกี่ยวและคนขับ ในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ จอดรอรถ ขนข้าวนะครับเต็มอุ้มแล้วนะครับก็ยังเหลือข้าวอีกหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ก็ท่านผู้ชม มาดูการเกี่ยวข้าวนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังติดต่อรถขนข้าวนะครับยังไม่มานะครับสำหรับรถขนข้าว รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมานะครับ รถขนข้าวก็มาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังถ่ายข้าวลงรถ ขนข้าวนะครับสำหรับข้าวแปลงนี้ก็จะเอาไปตากทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนแปลงข้างๆจะเอาไป ขายบ้างตากบ้างนะครับ ปีนี้จะตากเก็บไว้นะครับเผื่อปีหน้าไม่มีข้าวกินนะครับ เผื่อปีหน้า ผลผลิตไม่ได้นะครับก็จะ ไว้กินปีหน้าด้วยนะครับ นี่ก็เป็นแปลงที่ 2 นะครับ ที่ทำการเกี่ยวในฤดูกาลนี้นะครับ แปลงแรกเกี่ยวเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ตากเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นแปลงที่ 2 นะครับ ที่จะทำการเกี่ยวในฤดูกาลนี้ เดี๋ยวตากเสร็จก็จะเกี่ยวแปลงที่ 3 นะครับ แปลงที่ 3 ก็ยังไม่สุกดีสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนแปลงตรงนี้ก็จะเก็บครึ่งหนึ่งเอาไปขายครึ่งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ